สวัสดีค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sikayules Chess Club นะคะ สำหรับวันนี้แอนจะมาแนะนำวิธีการเดินหมากรุกสากลนะคะ ใน Website Lichess.org สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการศึกษาหมากรุกสากลด้วยตนเองนะคะ เว็บนี้เป็นเว็บที่สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ฟรีนะคะ อันดับแรกนะ เราก็เข้าสู่ Website Lichess.org สะกด lichess.org นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วเป็นภาษาอังกฤษก็เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนภาษาได้ที่เมนูฟันเฟืองนี้นะคะ แล้วก็ปรับเป็นภาษาไทย ภาษาไทยก็จะอยู่แถวล่างๆนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วไปที่เมนูเรียนรู้นะคะ เมนูที่ 3 แล้วก็พื้นฐานหมากรุก คลิก 1 ครั้ง ในเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาหมากรุกเบื้องต้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวหมากรุกก่อนนะคะ เริ่มจากเรือ มันเดินตามแนวตรง โอ้โห Google Translate มากเลย ขั้นที่ 1 นะคะ เราจะศึกษาการเดินเรือกันก่อนนะคะ ไปกันเลย เรือนะคะ ตามที่แอนได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเขาเดินเป็นแนวตรงนะคะ เดินเป็นเส้นตรงทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ แอนก็จะเดินให้เพื่อนๆได้ดูนะ คลิกที่เรือเพื่อนำมันไปสู่ดาว ซึ่งก็คือการศึกษาวิธีการเดินเรือ นี่เห็นไหมคะว่าพอแอนคลิกที่เรือปุ๊บเนี่ย ก็จะมีช่องจุดสีเขียวๆนะคะ ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน เป็นจุดที่มาร์กไว้ ให้เพื่อนๆได้รับทราบว่าเรือสามารถเดินไปที่ช่องไหนได้บ้างนะคะ เราเดินไปที่ดาวกันดีกว่าค่ะ สุดยอด แหม ต่อไปนะคะ เราก็จะเดินมาเก็บดาวกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเรือเราจะเดินเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็แนวนอนตามจุดที่โปรแกรมได้มาร์กไว้เลยนะคะ โอเค เราจะเก็บดาวทั้งหมด 3 ดวงไปด้วยกันนะคะ 1 2 3 นี่นะคะ ก็ค่อยๆทยอยเก็บไปนะคะ ตามตาเดินของเขา Website Lichess.org ดีอย่างหนึ่งคือฟรีนะคะ แล้วก็เล่นง่ายนะคะ เพราะว่ารูปลักษณ์เนี่ยก็จะออกแนวเรียบๆนะคะ โทนสีขาวๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นเยอะเหมือน chess.com นะคะ ก็จะง่ายต่อการเล่น เราก็จับเรือลำนี้มาเก็บดาว โห ดาวเยอะเลยทีนี้ เห็นไหมคะว่าการเดินของเขาจะเป็นแนวตั้งและแนวนอนเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่เดินเฉียงๆนะคะ เรือมีค่าเท่ากับ 5 นะคะ 5 คะแนนในหมากรุก เราเอาลำนี้มาเล่นบ้าง ปึ๊บ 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 ยอดเยี่ยม เรียบร้อยนะคะสำหรับเรือ ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่2นะคะ บิชอป ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นบิชอปขาวนะคะ บิชอปขาวเขาจะเดินแนวทะแยงเห็นไหม ทะแยงมุม4ด้านนะคะ แล้วก็จะเดินเก็บดาวนะคะ ใช่เลย ส่วนนี้จะเป็นบิชอปดำนะคะ เขาจะเดินเฉพาะตาเดินสีดำเท่านั้นนะคะ เรามาเก็บดาวกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ พอคลิกที่ตัวหมากบิชอปเนี่ย เขาก็จะแสดงตาเดินของเขา สีดำ แล้วก็ไปเก็บดาวทีละดวง ปึ๊บ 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 บิชอปขาวก็เดินในแนวทะแยงมุมสีขาวนะคะ คราวนี้สีขาวกับสีดำ โอ้ ก็ตามนั้นค่ะ สีขาว บิชอปขาวก็เก็บดาวในช่องตาขาวนะคะ สีดำก็จะมาเก็บดาวในช่องตาดำ เรียบร้อย ขั้นที่3นะคะ จะเป็นตาเดินของควีนนะคะ ควีนเราจะเดินได้ นี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่องรอบตัวสุดกระดานนะคะ ตามที่โปรแกรมได้มาร์กจุดไว้นะคะ ควีนนี่จัดว่าเป็นหมากที่มีศักยภาพสูงสุดในกระดานเลยนะคะ สำหรับแอนนะคะ ควีนมีค่าเท่ากับ 9 นะคะ ในหมากรุกสากล ส่วนเมื่อสักครู่นี้บิชอปมีค่าเท่ากับ 3 นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้พื้นฐานหมากรุกในเว็บ lichess.com ได้นะคะ โดยที่ยังไม่ต้องสมัครสมาชิกเลยก็ยังได้นะคะ อันนี้แอนเข้าเล่นในนามแบบ ไม่ระบุตัวตนนะคะ เพื่อนๆต้องลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ถึงจะเข้าใจวิธีการเดินของหมากแต่ละตัวนะคะ เห็นไหมคะ ควีนเขาจะเดินได้รอบตัวเขาเลย แต่เขาก็จะมีมุมอับหรือข้อจำกัดของเขาอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเดินได้ทุกช่องบนกระดานนะคะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นตาเดินของคิง คุณคือกษัตริย์ ถ้าคุณล้มในการสู้รบเกมจะพ่ายแพ้นะคะ Google Translate มาก คิงนั้นเชื่องช้า <laughs> คิงเขาจะเดินได้ 8 ช่องรอบตัวเขานะคะ ทีละช่องตามที่แอนได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะว่าคิงกับควีนก็ค่อนข้างแตกต่างกันในการ เดินหมากนะคะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอัศวินนะคะ หรือว่าไนท์นั่นเอง อัศวิน <laughs> เขาบอกว่าเป็นชิ้นส่วนเล่ห์เหลี่ยม อัศวินเราจะเดิน เป็นรูปตัว L นะคะ คลิกที่ม้า คลิกที่ไนท์ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีจุด mark ไว้ทั้งหมด 8 จุดด้วยกันนะคะ เป็นรูปตัว L อย่างที่แอนได้อธิบายไปนะคะ ถ้าเขาอยู่ใน Dark Square ตาเดินของเขาจะอยู่ Light Square ถ้าเขาอยู่ Light Square ตาเดินของเขาก็จะอยู่ Dark Square นะคะ เก็บดาวกันดีกว่า ไนท์จะเดินไปรูปตัว L เสมอนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นตัว L 8 8 ช่องรอบตัวเขานะคะ งานยากนิดนึงนะคะ เก็บ 1 เก็บ 2 เก็บ 3 เก็บ 4 เก็บ 5 เก็บ 6 เก็บ 7 เก็บ 8 เว็บนี้เหมาะสำหรับ ผู้เล่นที่ต้องการศึกษาหมากรุกด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เสียแค่ค่าเน็ตอย่างเดียว <laughs> โอเค อันนี้คือแบบ จะเป็นการศึกษาวิธีการเดินหมากในเบื้องต้นนะคะ เอ๊ะ เราจะไปเก็บดาวยังไง ตึ๊บ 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 แรกๆนะคะ อาจจะยังงงๆในตาเดินของเขานะคะ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเข้าใจไปเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเดินของพรหรือว่าเบี้ยนั่นเอง Pawn นะคะ ตามที่แอนบอกไปว่าเขามีค่าเท่ากับ1นะคะ เขาจะเดินได้ ตาละครั้ง แต่ว่าถ้าเขาโปรโมทเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะเก่งมากๆ เลื่อนขั้นเบี้ยเป็น queen กินดาว เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นไปเป็น queen กันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เป็น queen เราเป็นอะไรกันดี เรามาเป็นเรือกันดีกว่าเนาะ ต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจะเชี่ยวชาญและชำนาญนะคะ โอเค อ้าว I'm so sorry อ๋อ กินดาว ขออภัยนะคะ กดผิดไปนิดนึง ลุยต่อ มา กินนี่ กินนี่ ขึ้นไปเป็น ควีนดีกว่า เก็บ เก็บ กิน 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 ตากินของเขาจะเป็นแนวทะแยงนะคะ เราเป็นม้าบ้าง จึ๊บ โอเค หลายตัวเลยทีนี้ กิน กิน ขึ้น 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 เป็น บิชอป กิน ขึ้น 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 เป็น ควีน ขึ้น กินเฉียงนะคะ เขาจะกินแนวเฉียง แต่ว่าเดินแนวตรงนะคะ โอเค เป๊ะ เบี้ยในแรงที่2นะคะ อันนี้คือแรงนะคะ แล้วก็นี่คือแรงที่2นะ สามารถเดินได้2ช่องในครั้งเดียวนะคะ จะเดิน1ช่องก็ได้ หรือสามารถเดิน2ช่องก็ได้นะคะ ตามนี้นะคะ ต่อไปก็จะไปเก็บกินกันนะคะ เบี้ยนะคะ หรือว่าพรนะคะ การเดินของเขาถ้าพรอยู่ในแรงที่2อะค่ะ สำหรับสีขาว ถ้าสำหรับสีดำก็คือแรงที่7นะคะ เขาสามารถเดินได้1ช่อง หรือว่าเดิน2ช่องก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะกินเฉียง นั่นเอง โอเค เรียบร้อย ต่อไปจะเป็น เรื่องของการจับกินนะคะ ขอกลับสู่เมนูก่อนนะคะ โอเค จะดูว่าคะแนนเราก็ ไม่เท่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอนก็จะขอ present เกี่ยวกับวิธีการเดินของตัวหมากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะ ไปศึกษาเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของการเล่นหมากรุกสากลนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ